อันนี้พระ AI หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่ภาพนิ่งนะคะคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นคลิปเลยไม่ใช่ AI เพราะว่านี่ของแท้พระพกปืน
หือ
พกปืนมาด้วยเหรอพกปืนมาด้วยเหรอเนี่ย
เอาพี่นะเอาถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายถ่ายรูปหน่อย
พระเอาพระอะไรพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะ
โอ้ยตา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 ยเอา
เอาเดี๋ยวค่อยออกมาปืนจริงปืนปลอมหรือยังไงอะไรอธิบายดิ
ไม่แย่แล้ว
ดึงแม็กออกมา
เออให้อยู่ในกล้อง
สไลด์สไลด์ออก
พระพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้
เราเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วที่วัดน้อยนอกเนี่ยหลวงพี่กลางมาก
โอ้ยหลวงพี่กลางมากอันนี้ไม่ใช่ชื่อนะคะหลวงพี่กลางเนี่ยคุณผู้ชมอุ้ยเป็นหลวงพี่ทรงเอด้วยนะนั่นน่ะ
เหรอ
เอาคุณดูหน้าดิ
เออดูสไตล์ดูสไตล์
คุณดูสไตล์เออเห็นไหม
เออ ๆ ๆ
โอ้โหท่าน
หลวงพี่ทรงเอด้วยและพกปืนมาแบบนี้ช่วงนี้เขาฮิตใช้คำนี้กันนะคุณของแท้
โอ้โฮ อืม
เออใช่ภาษา
<laughs> จะแท้ก็ไม่แท้นะของแท้ของจริงไม่ AI เพราะว่าพระรูปนี้พกปืนและไม่ได้พกในวัดนะคุณผู้ชมพกปืนไปเดินห้าง
โอ
จะ
เฮ้ย
้ย
ตกใจอะไรก่อนดีล่ะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค้นตัวรูปนี้คือพระอาคมคำพไมอายุสามสิบปีเป็นพระลูกวัดที่วัดน้อยนอกในอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะแล้วปืนที่พกปืนพกสั้นขนาดจุดสามสองเหน็บเอวอยู่ตรงนั้นมีกระสุนใส่อยู่สามเม็ด โป่งโป่งโป่งไม่รู้ว่าตั้งใจเก็บเอาไว้ยิงใครหรือเปล่านะคะ
อืม
คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าตำรวจเขาได้รับแจ้งไปว่าคือมีคนโทรศัพท์ไปแจ้งนะอันนี้ฉันเห็นด้วยนะ
ครับ อืม
ถ้าพวกเราชาวพุทธเจอความผิดปกติเนี่ยรีบแจ้งตำรวจเลยเขาแจ้งตำรวจไปว่าเจอพระมาเดินห้างอ้าวพระเดินห้างไม่แปลกหรอกค่ะคุณผู้ชมจริงๆมันก็ไม่ไม่เหมาะเนาะแต่เรา
ฮะ
อืม
เห็นบ่อยจนเรารู้สึกแบบอืมหลับตาข้างนึงมองไปบางทีท่านอาจจะไปซื้อข้าวของที่มันจำเป็นต่อการใช้ในวัดก็ได้แต่พระพกปืนมาเดินห้างชาวบ้านเขาเห็นค่ะเขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วพอมาดูก็พบว่าปืนเนี่ยเป็นปืนเถื่อนเสียด้วยสอบถามไปมาพระอาคมรับสารภาพว่านี่คือปืนที่ซื้อมาจากเพื่อน สามหมื่น
อื้อฮือ
ปืนเถื่อน ซื้อมาสามหมื่นซื้อมาตั้งแต่ยังไม่ได้บวชแล้วพอบวชได้หนึ่งพรรษาก็คิดว่าคงจะไม่
เออ อ๋อ
เฮ้ย
สึกแล้ว
ปืนเถื่อนยังสามหมื่นเลยเหรอ
สามหมื่น
เออ
จุดสามสองพี่ต้น
ครับ
กระสุนหายาก
เออจุดสามสองซื้อมาสามหมื่นบวชได้หนึ่งพรรษาก็คิดว่าจะไม่สึกแล้วก็เลยไปทำเรื่องคืนหอพักแล้วก็ขนของออกส่วนปืนที่พกมาเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาไปฝากให้น้องเก็บรักษา ไม่ได้พกปืนเดินไปเดินมาท่านก็อ้างแบบนั้นน่ะนะคะซึ่งพอจับกุมไปแน่นอนคุณผู้ชมพกปืนมันผิดกฎหมายแล้วพระทำผิดกฎหมายไม่ได้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยศีลขาดจบเลยต้องสึกเท่านั้นเลยพาไปลาสิกขาบทสึกต่อหน้าพระพุทธรูปแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านำตัวส่งดำเนินคดีเป็นพระไม่ต้องแล้วเป็นฆราวาสธรรมดาเป็นไอทิต
อืม
เออต้องเข้าคุกไหมอย่างเงี้ย
ต้องฮะพบพกปืน
เออ
อืม
มันผิดเห็น ๆ ไง
ใช่ครับ
แล้วปืนเถื่อนเจ้าหน้าที่ตามต่อนะคะว่าปืนเถื่อนเนี่ยเขาซื้อมาจากไหนมันจะได้หมดสักทีมีความผิดแน่นอนและไม่ต้องรอไปสึกที่วัดด้วย
เออ ครับ
ฮะ
มันชัดเจนแบบนี้
อืม
โห
เปล่งวาจาหน้าพระพุทธรูปแล้วสึกไปเลยค่ะ
ครับ
ไม่อยากยุนะถ้าเราตรวจสอบพระ ละเอียดยิบทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเราช็อกผมว่าเราช็อก
จะเหลือเท่าไหร่
ท่านไม่ตกใจเราอาจจะตกใจเองเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรแบบนั้นเลย
อืม
ค่ะ
นะเพราะจับเป็นรายวันรายบุคคลเราก็เจอสะดุ้งสถานแหละ
ครับ เออ ทุกวันเลย
ฮะ